เช้านี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Summer Coffee ที่ดานัง Vietnam ค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเมืองเว้ต่อนะคะ เราแวะทานกาแฟร้านนี้มาสองวันแล้วค่ะ เพราะว่าร้านนี้น่ารักมาก เราไม่มีเงิน Vietnam เขาก็ให้เราแลกนะคะ ใจดีมากเลย เราก็รบกวนเลยทีเดียวนะคะ นี่คือห้องน้ำที่มีกลิ่นกาแฟแบบหอมมาก ได้เวลารถมาแล้วค่ะ นี่คือรถลีมูซีนนะคะ ที่จะพาเราไปเมืองเว้ค่ะ บรรยากาศในรถก็คือเงียบนะคะ ทุกคนก็คือหลับนะคะ เพราะตอนนี้คือเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะ ระหว่างทางจากดานังไปเว้นะคะ บรรยากาศข้างทางก็คือสวยงามมากเลยค่ะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ รถก็จอดให้เราแวะเข้าห้องน้ำค่ะ
แม่น้ำหอม Perfume River
เราใช้เวลา สองชั่วโมงครึ่งจากดานังมาเว้นะคะ แล้วเราก็นัดพี่คนขับไว้เพื่อที่จะไปเที่ยว one day trip ที่เว้ค่ะ
One day trip นะคะ เราจะไปกินเฝอกันก่อนนะคะ อันนี้คือหัวปีนะ
Chili, if you want.
คะ Banana Flower
The chili, huh? The Nguyen Dynasty established uh,
ที่คนขับให้น้ำด้วยนะคะ
and his family live in and work in there. Yeah. And uh, about the ticket.
และนี่ก็คือสถานที่แรกที่พี่เขาพามานะคะ ที่นี่คือกลุ่มอนุสาวรีย์เว้หรือ The Complex of Hue Munoments ค่ะ เป็นอาคารโบราณวัตถุที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโก ตั้งอยู่ในเมืองเว้ ทางตอนกลางของ Vietnam เมืองเว้ได้รับการก่อตั้งขึ้นเป็นเมืองหลวงของ Vietnam ที่เพิ่งรวมเป็นหนึ่งเดียวในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบห้า ภายใต้รัชสมัยของจักรพรรดิเจียหลง
คนละสองแสนดองนะคะ
ไม่เพียงแต่เป็นศูนย์กลางทางการเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและศาสนาภายใต้ราชวงศ์เหงียน แม่น้ำหอมไหลผ่านเมืองหลวง เมือง imperial เมืองต้องห้ามสีม่วง และเมืองชั้นใน ทำให้เมืองหลวงศักดินาอันเป็นเอกลักษณ์แห่งนี้ มีความงดงามทางธรรมชาติอันยิ่งใหญ่
อ๋อ ที่เขาเล่าให้ฟัง อันนี้คือตัดชุดมาจากดานังนะคะ ที่ตลาดชุดละเท่าไหร่คะพี่
ชุดละสามแสนห้ารวมค่าตัดนะคะทั้งชุดเลยแล้วก็ต้องตัดนะคะ
อ๋อ
เสนอว่าต้องตัด
เขาจะวัดตัวเนาะ
แล้วเราก็จะเลือกได้
อ๋อ
เลือกสีได้ค่ะ สีเสื้อสีกางเกง
โอ้สวยงามนะคะ
แต่ออกมาแล้วสวยทุก
ทุกคน
เลิศ
คนไม่สวยก็ใส่สวยนะคะ
ได้
อ้วนก็ได้นะอ้วนก็ได้
ขอบคุณนะคะพี่ น่ารักมาก นางมาขายของนะจ๊ะ
ช่วงคุยกันพี่เขาก็ถามนะคะว่าเราทำอะไรที่ราชบุรีเราบอกว่าเราทำที่พักค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ เรามาเจอพี่คนไทยที่น่ารักที่นี่นะคะ ตามที่พี่เขาแนะนำเลยค่ะ ใครมาเที่ยวเวนะคะ แนะนำให้ใส่ชุด Vietnam มาเดินเที่ยวถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าที่นี่เหมาะกับการแต่งตัวใส่ชุด Vietnam มาเที่ยวนะคะ เพราะสวยมาก สวยทุกจุดเลยค่ะ แล้วคุณจะหลงรักเมืองเว สถาปัตยกรรมของที่นี่นะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างรูปแบบดั้งเดิม จากราชวงศ์ Vietnam ในอดีต แก่นสารของวิจิตรศิลป์จีน และความเป็นตะวันตกบางส่วนนำมาโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศส ที่เคยทำงานให้กับจักรพรรดิเจียลอง อนุสาวรีย์ Complex แห่งเว้ เป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งของการวางแผนและการก่อสร้างเมืองหลวงที่ได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์ในช่วงเวลาอันสั้น ในช่วงต้นของคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ความสมบูรณ์ของผังเมืองและการออกแบบอาคารทำให้ที่นี่เป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของการวางผังเมืองในยุคศักดินาตอนปลายในเอเชียตะวันออกค่ะ
ที่ตั้งอนุสาวรีย์ Complex of Hue ได้รับผลกระทบจากสงคราม สาม ครั้ง รวมถึงการพัฒนาสมัยใหม่ และการขยายการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ อย่างไรก็ตาม ความซับซ้อนของอนุสาวรีย์ภายในภูมิทัศน์ ยังได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี แม้ว่าโครงสร้างบางส่วนจะพังทลายลงแล้ว และอนุสาวรีย์ที่สำคัญที่มีอยู่ส่วนใหญ่ได้รับการบูรณะบางส่วนแล้ว แต่การดำเนินการนี้ดำเนินการโดยใช้เทคนิคและวัสดุแบบดั้งเดิม ตามมาตรฐานการอนุรักษ์ระดับมืออาชีพระหว่างประเทศค่ะ บางเว็บไซต์นะคะ เขาก็จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงการมาเยือนเมืองเว้ ระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคมค่ะ เนื่องจากมีฝนตกหนักจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งเรามาในช่วงเดือนมกราคมค่ะ ซึ่งอากาศดีนะคะ ประมาณ สิบแปด องศาเดินชิลมากเลยค่ะ เราเดินมาเรื่อยๆก็จะเจอกับวัดค่ะ ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของ Imperial City วัดนี้สร้างขึ้นเพื่อสักการะบรรพบุรุษคนแรกของราชวงศ์เหงียนค่ะ เดินออกจากประตูเมื่อกี้นะคะ เราก็จะค้นพบกับพิพิธภัณฑ์ค่ะ ซึ่งอายุร้อยปีของเมืองเว้ค่ะ ชื่นชมโบราณวัตถุ ซึ่งมีมากกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น ส่วนใหญ่ใช้ในชีวิตประจำวัน พิธีกรรม ความเชื่อ และการปกป้องราชวงศ์เหงียนค่ะ เราออกเดินทางไปยังวัดเทียนมู่ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ในเมืองเว้ประเทศ Vietnam ค่ะ หน้าวัดขายผลไม้น่าทานมากเลยค่ะ วัดเทียนมู่ เป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เจดีย์สูงเจ็ดชั้นของวัดเทียนมู่ สร้างขึ้นโดยจักรพรรดิ trieu จิ เจดีย์สร้างขึ้นจากอิฐ มีความสูง ยี่สิบเอ็ด เมตร มีลักษณะแปลนเป็นรูปแปดเหลี่ยม ความสูงเจ็ดชั้นของเจดีย์นั้นแทนพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ นอกจากนี้ในวัดยังเป็นที่เก็บรักษาและจัดแสดงรถยนต์คันที่ขับภิกษุทิกกวางดึกไปจุดไฟเผาตนจนมรณภาพในเมืองไซ่ง่อน เพื่อประท้วงนโยบายกดขี่ชาวพุทธของ Vietnam ใต้ที่นำโดยประธานาธิบดีโงดิ่นเสี่ยมในเวลานั้น และเราก็เดินทางถึงสุสานมิงหม่าง พระเจ้ามิงหม่าง ผู้ปกครองคนที่สองของราชวงศ์เหงียน ปกครอง Vietnam ตอนใต้และตอนกลาง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสาม จากเมืองหลวงที่เมืองเว้ พระองค์ทรงดำเนินโครงการก่อสร้างอันกว้างขวาง ซึ่งรวมถึงการก่อสร้างสถานที่ประกอบพิธีศพของพระองค์เอง ที่มุมตะวันตกเฉียงใต้ของเมือง สถานที่ฝังศพแห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเพอร์ฟูม ประกอบด้วยอาคาร สี่สิบ หลัง รวมถึงอาคารสำหรับฉลองพระองค์จักรพรรดิ ศาลาสำหรับผู้ไว้อาลัย และตัวสุสานเอง สีสันสดใส การตกแต่งอย่างประณีต และการลงแลกเกอร์บนตัวอาคาร มีส่วนทำให้สถานที่นี้มีความสง่างามและสวยงามหลังจากการสวรรคตของกษัตริย์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสาม ยามกลุ่มหนึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลพระศพและดูแลสวน น่าเสียดายที่โปรแกรมการบำรุงรักษาตัวนี้ได้หายไปหลังจากที่ประเทศแตกแยกและระบอบกษัตริย์ถูกยกเลิก เมืองเว้ได้รับความเสียหายอย่างหนักในช่วงการโจมตีของสงคราม Vietnam เหลือเพียง ยี่สิบ โครงสร้างจาก สี่สิบ โครงสร้างเท่านั้นที่จำเป็นต้องได้รับการซ่อมแซมครั้งใหญ่แวะกินข้าวนะคะ คอมเนี่ยแปลว่าข้าวนะคะ rice คอม it mean rice
Tofu
Yeah.
and this one is
Uh, the pork,
pork อ่า
pork, yeah.
นี่เต้าหู้ อันนี้หมู
เอานี่หนึ่งสองสาม
มีซุปด้วย
<laughs> Everything. <laughs> The tofu.
เลือกเลย
กล้วยเพื่อนๆ กล้วย เอามาเป็นซุปคาวนะ เก๋ๆ
Architecture, uh, European, uh, and yes, so uh, inside you can see uh, some dragon. They would built by the ceramic
เซรามิก
broken,
อ่า
ceramic broken.
และเราก็เดินทางถึงสุสานพระเจ้าไคดิงค่ะ เป็นสุสานที่สร้างขึ้นสำหรับพระเจ้าไคดิง จักรพรรดิองค์ที่ สิบสอง ของราชวงศ์เหงียน มีการผสมผสานสถาปัตยกรรม Vietnam เข้ากับสไตล์ตะวันตก สุสานแห่งนี้สร้างเสร็จในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด หลังจากนั้นใช้เวลาก่อสร้างนานถึง สิบเอ็ด ปี ตั้งอยู่บนภูเขาใกล้กับเมืองหลวงเก่าของเว้ หลุมฝังศพแห่งนี้กลายเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โดยเป็นส่วนหนึ่งของอนุสาวรีย์ Complex of Hue นอกจากนี้ยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่โด่งดังคือ ภาพมังกรในม่านเมฆ เป็นจิตรกรรมฝาผนังแบบเฟรสโกที่วาดโดยศิลปินที่เขียนภาพด้วยเท้า ประดับอยู่บนเพดานกลางห้องโถง ส่วนทางซ้ายและขวาเป็นภาพเฟรสโกอันเต็มไปด้วยสีสันที่ตกแต่งด้วยกระจกสีและกระเบื้องนับพันชิ้น บอกเล่าเรื่องราวมากมายของสัตว์ ต้นไม้และดอกไม้ ตลอดจนรูปปั้นสำริดขนาดเท่าพระองค์จริงของพระเจ้าไคดิง ซึ่งสร้างที่ฝรั่งเศส ตั้งอยู่บนยกพื้นด้านบนของสุสาน ร่างของพระองค์จักรพรรดิถูกฝังไว้ที่ด้านใต้ของรูปปั้นนี้ลึกลงไปถึง สิบแปด เมตร
Here in the village,
อ่า
and the coca
อันนี้คือธูปนะคะ ไทยแลนด์
อ่าไทล่า you sit down here me photo.
อ๋อเฮ้ย
Yeah.
มีชุดด้วย
ไปดูฟัง
เออ เปิดได้อย่างอื่นนะคะ ทุกคน
See, uh, incense.
Incense ธูป
Cinnamon.
Cinnamon เหรอ
อืม
อ๋อ
อืม cinnamon จริงๆด้วย
อ่า
อ๋อ นี่คือ how to do
Incense
incense แปลว่าธูปเหรอ
yeah
ว้าว
Yeah, cinnamon.
โอ้
Cinnamon
อืม อันนี้คือโปเมโลเหรอ
คืออะไรไม่รู้
เออ แต่หอมอ่ะ คือมันเป็นธูปที่มีประโยชน์นะคะ
หอมหอม
เขาบอกว่าช่วยในเรื่องสมาธิการนอน
Jasmine
อันนี้จัสมินคือกลิ่นมะลิ
อ่า Jasmine ไม่โอเค
อ๋อเหรอ
Jasmine กิน
เออแล้วก็มีเป็นแบบป้องกันยุงด้วยนะ
คือ เป็นหัว
เป็นตะไคร้เออ
ตะไคร้หอม
ต้องโดนแล้ว
เฮ้ยดีดีดี
ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อนะเนี่ย ไม่ได้ละ นางทำเก่งทำเก่งมีชุดขายด้วย
ตะไคร้อะดีอ่ะ
นางเสนอนะคะ เอาชุดนี้ ชุดนี้ค่ะ
ไปอยากไว้กันรีบ
มาร้านนี้นะคะ ได้ใส่ชุดนี้ด้วยนะคะ ร้านนี้ดีมากนะคะ เจ้าของร้านน่ารัก ห้าหมื่นค่ะ ใส่ชุดนี้นะคะ เช่าชุดนะคะ แล้วก็เดินเล่นได้ Thank you.
You have
Bye bye. Thank you.
Thank you, see you.
ใครสนใจอยากเที่ยว
Yeah.
one day trip ที่เว้นะคะ พี่คนขับเขาก็น่ารักมาก ติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ หลังจบ one day trip ที่เว้แล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางไปยังฮอยอันค่ะ เราจะไปไหนกันคะ
ฮอยอันจ้ะ
มีความมีโตโตโร่ด้วยอ่ะ
อุ้ย น่ารักอ่ะ Good.
เธอมันนวดได้ด้วยนะ ดูสิ เราใช้เวลาเดินทางทั้งหมด สาม ชั่วโมงจากเว้มาฮอยอันค่ะ และตอนนี้เราก็ถึงฮอยอันแล้วนะคะ เรามาหาอะไรทานซะหน่อยค่ะ เราขอพี่เขาเปลี่ยนนะคะ เป็นอันนี้แทน อยากกินอันนี้ เอาแป้งมา ใส่ผัก เรากินไม่เป็นนะคะ เราอยากดูวิธีกิน แล้วก็ห่อ อ่า ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะ ไม่งั้นมันจะแข็งเคี้ยวไม่ออก อ่า
อ๋อผักพริก
อืม
No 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 no.
อันนี้เฝอเนื้อนะคะ เขาใส่ถั่วลิสงด้วย มาจากขนมปลา รถมา
หนึ่งร้อยใช่
เช็คบิลแล้วแจกน้ำ
เขาเรียกแท็กซี่ให้ถูกกว่าใช่ค่ะ
มีสระว่ายน้ำด้วย
น้ำอ่ะ
มี ห้องอยู่ข้างล่างด้วย ไม่ต้องขึ้นบันได ห้องตกคืนละพันเดียวนะคะ คืนละ หนึ่งพัน บาท รูดบัตรชาร์จ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คืออ่าง
แช่อ่างก่อน
และนี่คือห้องน้ำ หลังจากเช็คอินที่โรงแรมแล้วนะคะ เราก็ออกมาเดินหาอะไรทานเดินชิลๆที่ถนนคนเดินที่ฮอยอันค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าที่นี่ทำให้เราแบบชอบมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง เมี่ยงเหรอ เหมือนเมี่ยงไหม สามสิบสองบาทนะคะ ตกไม้หนึ่ง ร้อนปะ ร้อน
เอา
อืม อืม หมูนิ่ม อร่อยอร่อย
ไปจ้า
ว่าอร่อย
เฮ้ยเจ้าว่าไอเนี่ยน่ากิน
โอ้ไอ้ลาแก One minute.
Twenty. ถ่ายรูปนิ่งบ้างนะ
นมข้นหวาน ช็อกโกแลต อืมมันเสิร์ฟมันเสิร์ฟ
Thank you.
อ่ะ
แต่ชัด
ถังแตกเหรอ
หวานนะ
โอ้ขนมหวาน
เออเออ in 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 the bowl can I
กำลังอยากกินอันนี้เลย
Thấy sao? Thấy sao? Thấy không ăn thay.
ว้าว
อร่อย
หมูแดงใหญ่มาก ป้าจะปิดร้านแล้ว ป้าก็เอามาใส่ให้อีกจ้า
อร่อย หลังจากโดนตกด้วยชุด Vietnam นะคะ เราจะต้องมีไว้ใส่เดินเที่ยวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ชุดไหน
มีหลายราคาเนาะ No problem.
อ่าพี่เขามีของให้ด้วยนะคะ เป็นอะไรเอ่ย
ครับคนขา
ขอบคุณนะคะ
Moto taxi.
บอกได้เลยว่าทันทีที่มาถึงแล้วก็เดินเที่ยวนะคะ บอกได้เลยว่าฮอยอันฉันรักเธอมาก ทำไมดีอย่างนี้ มันเป็นอะไรที่แบบ feel good เวอร์นะคะ ทั้งอาหาร ทั้งคนนะคะ ทั้งดนตรี ทั้งชุดอ๋าวหญ่ที่มีขายเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวยังไงในฮอยอันฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ